他怎么会是真心的呢？金龙王兄在小白山上的面，嫂嫂可多好啊！谢谢郡主关心，我一大后，病痛的嫂嫂可越发丢人了。老爹真是不
เป็นนาทีที่ประทับใจมากเนาะแม่กับลูกเจอกัน
อยู่แล้วกัน อยู่ทำไม่ให้ไทย
คนนี้อยู่ข้างนอก
คนนี้อยู่ข้างนอกคนนี้
คนนี้
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
อยู่ตรงไหนไม่รู้น่ะนั่นไม่ใช่ผู้หญิงเนาะ
刚才
คนนั้นเป็นผู้ชายแน่ๆ
是为了找他那个找他姐姐，嗯，找他这个女儿的姐姐，嗯。
那他不知道已经来到中国
不知道。
น้ำหนักลดไปเยอะไหมแม่น้ำหนักลดไป
บ้าน
จากเดิมหนักเท่าไหร่
เกือบ60
ตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ40กว่า
40 กว่ากิโลพูดเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเดินมาแล้วเนี่ยเนี่ยอ้วน นี่ อ้วนมากเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องหาทางไปเดินบ้างแล้วเนี่ย ว่าจะชวนเจนวิทย์เดินไปเชียงราย
มาอย่างนี้เสียเงินเยอะ
ไม่ได้เสีย
ไม่เสียเจ้านายใจดี
อันนี้ครับ
ผู้กองเขาช่วย
ช่วยกัน
เจ้านายใจดี
กินไม่ได้
ยังมี ที่ผมกับให้ไปมา
ก็พูดว่าเสียเงินเยอะก็บ่ต้องออกไปก็อยู่บ้านกัน
มาตรงนี้ก็ได้เงิน
ได้เงินเนี่ย
ไม่เอาเนาะอยู่กับลูกกับหลาน
อันนี้ก็อยู่กับลูกไปไปมามาอย่างเงี้ย
ไปไปมามาที่ไหน
ลูกตัวนี้ไม่เข้ามาเท่านั้นตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปมามาไม่ได้นะเนี่ย700 โล ป้าเดินมา700 กิโลรู้ป่ะ
ลูกเดินไปกับ 1,400 เลยอ่ะ
ป้าเดินมา700 กิโล ป้าไม่ได้เดินธรรมดาเลยป้าตอนนี้ตูนแม่งแพ้แล้วอ่ะ
นะ
รู้จักตูนไหมรู้จักตูนไหม รู้จักตูนบอดี้สแลมไหม
เออ
รู้ตูนแม่งแพ้ป้าแล้วตอนนี้ตูนแพ้ป้าแล้ว ตอนนี้ป้าเดินชนะตูนเรียบร้อยแล้ว ไม่ธรรมดาวันนี้พิชิตตูนมาแล้วเนี่ย
เคียวมารุดตอนนี้นะ ตอนอยู่บ้านยังมีเต็ม เคียว รุดแล้ว
ก็มารู้ออกมา
อยู่บ้านยังมีอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะไม่กลัวเนาะนั่งเครื่องบินกลับด้วยกันแป๊บเดียวแล้วก็ถึงเชียงรายแล้วไม่นาน นะคะ เจ้านายใจดีทุกคนช่วยหมด
เสื้อผ้าเตรียมมาให้เราลืมเอามาอยู่โรงแรม
พรุ่งนี้เอ้าแล้วจะทำไงอ่ะ